โอเค คำถามว่าชิ้นไหนใหญ่สุด ไม่ใช่เลยอันนี้ มีเป็ดกี่ตัว1 2 3 4 5ตัวนี้มันเป็นไก่นี่หว่า <laughs> 6 7 8 9 9 ตัว ใครสูงสุด หาแตงโมที่ไม่เหมือนกับชิ้นอื่นอันไหนอะ ไม่ใช่ <laughs> กรงเล็บแมวเหมียวอันไหนที่คล้าย กับกรงเล็บ ลูกแมวมากที่สุด <laughs> กองไฟที่ใหญ่ที่สุด <laughs> รถจอดอยู่ที่เลขไหน ปลุกนกฮูกสิ ข้างล่างมีอะไรที่กินไม่ได้ อันไหนไม่ใช่ไอศกรีม หาสีที่เข้มที่สุด ง่ายจังเลย มันง่ายมากเลยอะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ง่ายจังเลยลองนับดูมีผมกี่เส้น อะไรขยับเนี่ย เอา เดี๋ยวนะ 3 ยืนยัน <laughs> ถ้าเบื่อ เพศเป็ดน้อยได้เดินน้ำ น่าจะง่ายนะ อย่ากดแต่กดอ่ะ อย่ากดใช่ไหมก็ไม่กด ไม่กดหรอก ไม่กด ไม่กด 3 2 1ผ่าน <laughs> เย็นไปเลยเอาดีกว่า นับหน่อยว่าด้านล่างมีสามเหลี่ยมอยู่กี่อัน เอ้ยจะล้างทำไมเนี่ยกดผิด <laughs> ยืนยันถูก อันไหนกินได้ นำยีราฟใส่ตู้เย็นวิเศษ เข้าไปเลย อันไหนคือไข่ดิบ เขย่าปะจำไม่ได้ <laughs> เคยเล่นอยู่แต่จำไม่ได้ว่าเขย่าหรือเปล่า ยังไงวะ อะไรเนี่ยทำยังไง งง <laughs> ตอก ได้ไหม ไม่รู้อะ <laughs> ทำยังไงอะเอียงข้าง กับหัว หมุน <laughs> ทำทุกวิธีทาง ทำยังไงอะ เลื่อนหน้าจอได้ไหมเลื่อนหน้าจอ ซูมขยายไม่ได้สักอย่าง ตรงนี้ไม่ใช่ <laughs> ยอมแพ้ไหม ไข่ไก่อันไหนไม่ ดมให้หมดเลย เอ้า ไม่ใช่ ไหนอะ รู้ได้ไงทำยังไงอะ รู้นะว่าต้องทำให้ไข่มันแตกอะ แล้วไม่รู้ว่าทำยังไง <laughs> ทำไงต่อ ยอม ปิดให้ไว ลองเคาะไข่ไก่อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ ก็ไม่รู้อยู่ดีแล้วเคาะตรงไหนอะมันเคาะยังไงอะเคาะยังไงไม่รู้ ไม่ข้ามแล้วกันยังไม่ข้ามยังไม่ข้าม น่าเบื่อมากเลย <laughs> เมื่อไหร่จะผ่านเนี้ย แล้วมันเคาะยังไง เคาะยังไงอันไหนคือไก่ไข่ไก่ดิบไม่รู้ไงแล้วอันนี้มันเคาะยังไง ยังไม่เจออีกโอ้ย อยาก ข้ามด่านนี้ต้องใช้2กุญแจโอเคข้ามเลย บรรจุสี่เหลี่ยมที่สอดคล้องกัน เซียนมันเคยเรียนมารูปหัวใจ <laughs> รู้เนี่ย เพื่อให้ยีราฟ ได้กินแอปเปิล โฆษณา สูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอ้าว อ่านข้อความยังไม่จบเลยเอาผ่านแล้วเหรอ <laughs> เหรียญทั้งหมด ใส่เข้าไปในกระปุกออมสินตอนนี้กระปุกออมสินมีเหรียญอยู่เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15นับผิดหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้แต่ที่เรารู้คือ ถูก หิวจังเลย ทำอาหารกินเองสิ นี่ ไปด่านถัดไป5ถังน้ำไหนมีปลา กับหัว กับสนาจริงๆ ด่านนี้ต้องชนะตาคุณแล้ว 2 นิ้วกดไงที่2 นิ้ว เร็ว เดินไปทางออก แค่จมูกมองก็รู้ว่ามัน ง่ายมาก เนี่ยผ่านแล้วเนี่ย คุณอยากเล่นเกม Brain Out กับใครมากที่สุดทุกคน เพื่อนร่วมงาน นะ หาสัตว์8ตัวมนุษย์ก็เป็นสัตว์เหมือนกัน อ่ะนี่ ไส้เดือน นี่ <laughs> ไม่ต้องอ่านโจทย์ก็รู้ว่าให้ทำอะไร ว่าเคยเล่นมาแล้วยังไงเลย <laughs> แฟนคุณกับแม่ คุณตกอยู่ในอันตรายคุณจะช่วยใครก่อนสองคนเลย ซานตาคลอสไปไหนแล้วอันนี้คือ ไม่เอาเอาไปเลย นับมดตรงนี้มีมดอยู่7ตัวและตรงนี้ก็มี8 9 10 12 13 14 15 16 17 17ตัว17 17ตัวเดี๋ยวนะ17โอเค ทำอย่างไรเด็กผู้ชายถึงจะชนะ เขย่าเขย่า แมว แมว แมวก้อนหิน หญ้า ทุกอย่าง ไปให้หมด นี่ ตายแมว ทำยังไงดีนะ ลากชนะมาดูนี่ ไม่ได้ แมวขี่หัวแมวขี่หัว ไม่ได้เลย ทำไมไงอ่ะ เอ้า เมื่อกี้กดมั่วเนี่ย ขับรถไปที่ ป้ายถนน จิ๋วๆขับรถเอาย้ายข้อความมาบังย้ายก้อนเมฆมาบัง โอ้ขึ้นไปด้านบนก่อนเลย ทำยังไง ถึงกินแครอทได้เอาผ่านแล้วเหรอ ไม่ต้องอ่านข้อความเลยไม่ต้องอ่าน สามเลขไหนที่รวมกันแล้วเท่ากับ12เนี่ย นำสิ่งของทั้งหมดใส่ไว้ในกล่อง อยู่นี่ตรงนี้ ยืน ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ไง โดนเลย ช่วยเหลือยีราฟยีราฟหรือยีราฟก็ยีราฟแหละ กับหัวได้กุญแจ เปิดปุ๊บ ได้ ปั๊บ คำถาม สมองระดับกูเลยบอกเลยว่าโคตรเก่ง บอกเลยว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดบนโลก ชึบ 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 มีอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ นะ นี่มัน นี่ไง easy ไงหมวก อันสุดท้ายอันนี้ ไงหมวก พระเจ้าช่วย หลับนาน ไปแล้ว รีบเรียกตัวเองแต่เดี๋ยวนะ ยังอ่านไม่จบเลยนะ หาก1เท่ากับ5 2เท่ากับ15ยังอ่านไม่จบเลย <laughs> เบื่อ5 9 5 9 9 6 9 9ลงใกล้9 6 9ไหมวะ อ๋อ เขาให้พิมพ์5 ขวบ 9 6 5 ยืนยัน เนี่ย ขอข้อง่ายๆหน่อย ทำให้สมการเท่ากันเดี๋ยว ผ่านแล้วเหรอ จะทำให้เธอสนใจได้ยังไงนะ ผ่านแล้วเหรอ <laughs> ตามหาเอเลี่ยน ตามหาเอเลี่ยน นี่ จับรางวัลใหญ่ได้ พลิกโทรศัพท์ <laughs> สุดยอดมาก อันล่างมีมันฝรั่งอยู่กี่ถุง แยกล่าง มันฝรั่งแยกล่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่ต้องบอกก็รู้ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก ให้หามีแพนด้าเอาหาเจอเหรอไวจังเลย แล้ว ลบจำคิดจำทำทำไมหมดแล้ว โอเค กดภาพส้ม3ครั้งจากนั้น ค่อยกดภาพเขียวอย่างรวดเร็ว5ครั้ง1 2 3 1 2 3 4 5ไป ถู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  โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ พอแค่นี้แล้ว พอแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ทำไมเงียบอ่ะโอเคพอแล้ว <laughs> พอแล้ว พอสิ